ก็พาไป ก็พาไปฉี่ดิ
แล้วพี่อยู่รถมา
ก็พาไปฉี่ดิก็พาไปควบคุมตัวไป
ทำไมไม่ลงมา
อะไรเขาจะไม่ฉี่
ไม่
พาเขาไปฉี่ดิ
แค่ test ไม่เกินสิบวินาทีพี่เนี่ย
พาเขาไปฉี่สิ
เครื่อง test เนี่ย
พาเขาไปฉี่ดิ
test นี่ไม่เกินสิบวินาที
เป็นอะไร
สนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็อาจจะอยู่ที่แบบดุลพินิจของแต่ละคนหรือเปล่าคำว่าเพื่อนของเราอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นที่เราแบบเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเราเป็นเพื่อนกัน ก็เลยไป hang out กันไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเราก็นับเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ยังชวนกันไปดื่มไป drink ชวนกันไปตีแบดชวนกันลดน้ำหนักชวนกันไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ย
เชอรีนลั่นกลับมีจุกหลังมารีเบิร์นเนอร์บอกไม่ได้สนิทชาวเน็ตขุดอดีตยับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสาม พันตำรวจโทเฉลิมพลผาชลาสารวัตรจราจรสน.วังทองหลางและตำรวจสน.วังทองหลางตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรแล้วก็ตรวจวัดแอลกอฮอล์บริเวณหน้าโชว์รูมรถมอเตอร์เวย์ถนนประดิษฐ์มนุธรรมขาออกแขวงและเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครมีรถเก๋งปอร์เช่สีเขียวขับเข้ามาที่ด่านตรวจเจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณขอตรวจค้นให้คนขับรถเปิดกระจกพบว่าเป็นหญิงสาวหน้าตาดีสภาพมีอาการคล้ายกับคนเมาสุราทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวมารีเบิร์นเนอร์อายุ สามสิบสาม ปีเป็นดารานางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมันที่มีชายนั่งคู่คนขับเป็นไฮโซหนุ่มนักธุรกิจชื่อดังและก็มีหญิงสาวอีกหนึ่งคนเจ้าหน้าที่จึงให้ดาราสาวเป่าวัดแอลกอฮอล์แต่ว่าแฟนหนุ่มนั้นไม่ยอมให้เป่าและไม่ให้ลงจากรถมีการโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่จึงให้มีการจอดรถชิดขอบทางแต่คนทั้งหมดปิดกระจกไม่ยอมลงจากรถระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ขอเรียกอยู่นานจึงมีการลงมาเจรจาครับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้มีการให้ดาราสาวเป่าวัดแอลกอฮอล์แฟนหนุ่มโวยวายว่าแฟนผมปวดฉี่ให้ไปฉี่ก่อนได้หรือไม่พร้อมกับบอกว่าผมรู้จักกับนายตำรวจใหญ่และก็มีการอ้างชื่อพร้อมกับมีการโต้เถียงและก็ขัดขวางการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เชิญดารานางแบบสาวไปที่สน.วังทองหลางก่อนที่จะเชิญฝ่ายชายและก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งไปโรงพักด้วยเช่นเดียวกันเมื่อไปถึงโรงพักมารีเบิร์นเนอร์เองก็ยังไม่ยอมเป่าวัดแอลกอฮอล์ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นจำเป็นจะต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับไปตามเหตุจากอาการทางร่างกายและก็พฤติกรรมนั่นเองครับส่งพันตำรวจโทจุฑาพงษ์ชาติดิลกโชตินะครับสอบสวนสน.วังทองหลางดำเนินคดีก่อนประกันตัวออกไปในวงเงินประกัน สองหมื่น บาทส่วนไฮโซหนุ่มชื่อดังแฟนหนุ่มของมารีเบิร์นเนอร์นะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการลงบันทึกประจำวันแจ้งข้อหาเอาไว้ มีพฤติกรรมดูหมิ่นและก็ขัดขวางเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ก่อนปล่อยตัวชั่วคราวไปและให้พันตำรวจโทจุฑาพงษ์ชาติดิลกโชตินะครับสอบสวนหัวหน้าตำรวจตั้งด่านตรวจและก็ลูกน้องที่เกิดเหตุทั้งพฤติกรรมของไฮโซหนุ่มเพื่อที่จะประกอบการดำเนินคดีตามกฎหมายนั่นเองครับต่อมาศาลได้มีการสั่งจำคุกมารีเบิร์นเนอร์เมาแล้วขับสองเดือนปรับ สี่พัน บาทรอลงอาญาสองปีควบคุมประพฤติหนึ่งปีพักใบขับขี่อีกหกเดือนนะครับแล้วด้านมารีเบิร์นเนอร์เองก็ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยเจ้าตัวบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมารีขอแสดงความรับผิดชอบต่อผลจากการกระทำของตัวเองและยอมรับถึงความผิดพลาดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ซึ่งได้ดำเนินการยอมรับข้อกล่าวหาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดทุกประการแล้วมารีต้องขออภัยอย่างจริงใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของการกระทำครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งมารีขอสัญญาว่าจะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกในอนาคตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของมารีและก็บอกว่าต่อจากนี้มารีเองก็จะร่วมรณรงค์แล้วก็สนับสนุนการสร้างความตระหนักในเรื่องของเมาไม่ขับและพร้อมให้ความร่วมมือกับทุกองค์กรเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดปัญหาและสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับสังคมค่ะด้วยความเคารพอย่างสูงมารีเบิร์นเนอร์ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมขอแสดงความรับผิดชอบและยอมรับความผิดพลาดทั้งหมดอันเนื่องมาจากการขาดสติจากการดื่มและการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่ในขณะนั้นหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นผมได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วังทองหลางเพื่อกล่าวขอโทษและมอบพวงมาลัยให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยความสำนึกผิดเป็นอย่างมากจากใจจริงและจะไม่ทำให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปในอนาคตพร้อมทั้งได้ปฏิบัติตามกระบวนการทางกฎหมายทุกประการเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตใช้พื้นที่นี้กราบขอโทษสังคมครอบครัวและทุกคนรอบตัวที่ได้รับผลกระทบรวมถึงขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านจากใจจริงที่ต้องเผชิญกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของผมในวันนั้นต่อจากนี้ไปผมมีความตั้งใจร่วมมือกับน้องมารีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและก็สนับสนุนและรณรงค์เรื่องของการเมาไม่ขับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและก็บอกว่ากราบขออภัยอย่างสูงและก็มีการลงชื่อนั่นเองครับต่อมาอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าสำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวมารีขออนุญาตชี้แจงว่าความสัมพันธ์ระหว่างมารีกับพี่บอสเกิดขึ้นภายหลังจากที่สองคนต่างฝ่ายต่างโสดมานานถึงหนึ่งปีและความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีเจตนาปิดบังต่อสาธารณะมารีขอยืนยันว่าไม่ได้มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับบุคคลที่ถูกกล่าวถึงเราเคยรู้จักกันในวงกว้างของกลุ่มเพื่อนในอดีตและตัวมารีเองก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญในการเลือกคบคนโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ส่วนตัวปัจจุบันมารีได้รู้จักกับพี่บอสและครอบครัวของพี่บอสรวมถึงลูกชายและลูกสาวคนโตและคุณแม่ของน้องซึ่งทุกคนต่างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมารีรับรู้มาโดยตลอดถึงความรับผิดชอบและการดูแล ที่พี่บอสมีต่อครอบครัวไม่เคยมีความตั้งใจที่จะกล่าวถึงเรื่องนี้ในพื้นที่สาธารณะเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ด้วยเรื่องของความเข้าใจผิดต่างๆที่เกิดขึ้นในสื่อและโซเชียลมีเดียจึงทำให้ต้องออกมาชี้แจงมารีขอความกรุณาทุกคนในการรับข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติรอบด้านและไม่ด่วนตัดสินจากเพียงด้านเดียวทั้งนี้ขอยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนเริ่มต้นขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจและในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยความเคารพแล้วก็มีการลงชื่อมารีเบิร์นเนอร์นั่นเองครับล่าสุดหลังจากที่มารีได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงไปแบบนั้นนะครับมีบางช่วงบางตอนของคำชี้แจงที่มีการเขียนเอาไว้บอกว่ามารีขอยืนยันว่าไม่ได้มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับบุคคลที่ถูกกล่าวถึงเราเคยรู้จักกันในวงกว้างของกลุ่มเพื่อนในอดีตและตัวมารีเองก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญในการเลือกคบคนโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ส่วนตัวสิ่งนี้นะครับจึงทำให้หลายคนอ่านคำชี้แจงของมารีแล้วก็คิดว่าน่าจะหมายถึงเชอรีนอดีตภรรยาของบอสที่เป็นแฟนปัจจุบันของมารีตอนนี้นะครับนอกจากนี้แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นมารีแล้วก็เชอรีนเนี่ยเคยร่วมเฟรมถ่ายคลิปด้วยกันบ่อยครั้งรวมถึงไปออกรายการด้วยกันก็มีจนกระทั่งล่าสุดนะครับเชอรีนเองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดตามปกติขายของนะก็ถูกชาวเน็ตถามถึงประเด็นนี้ซึ่งเชอรีนเองก็ได้มีการตอบกลับไปบอกว่าไม่รู้ว่าสนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะอยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละคนหรือเปล่านะครับสำหรับคำว่าเพื่อนของเราอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นที่เราเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็นึกออกใช่ไหมแฟนเก่าเราทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันที่คบกันมาสิบกว่าปีแล้วเขาก็สนิทกันมากเจอกันบ่อยมากเรารู้สึกว่าเราก็นับเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งเพราะปีที่แล้วเราก็ยังชวนกันไปดื่มไปดริงก์ชวนกันไปตีแบดชวนกันไปลดน้ำหนักชวนกันไปร้องคาราโอเกะก็เลยรู้สึกว่าก็อาจจะอยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ดีกว่าเราก็ไม่ว่ากันเข้าใจได้งานนี้เนี่ยก็ทำเอาทัวร์เนี่ยกลับไปลงมารีอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่ออกมาชี้แจงแบบนั้นไป
ไม่รู้ก็คือก็คือสนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ มันมันก็อยู่อาจจะอยู่ที่แบบดุลพินิจของแต่ละคนหรือเปล่าคำว่าเพื่อนของเราอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นที่เราแบบเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ เราก็ คือนึกออกปะว่าแฟนเก่าเราทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันที่คบกันมาสิบกว่าปีแล้วเขาสนิทกันมากเขาเจอกันบ่อยมากแล้วเราก็เลยเหมือนมีโอกาสได้เจอกันเพราะเหมือนเราก็แบบเออเหมือนเป็นแบบเออฝั่งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ อืมก็เลยไป hang out กันไปแบบ เที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะแค่เราหรือเปล่าที่สนิทอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็นับเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ยังชวนกันไปดื่มไป drink ชวนกันไปตีแบดชวนกันลดน้ำหนักชวนกันไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็ก็ ก็อาจจะ ก็อาจจะอยู่ที่ดุลพินิจแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ดีกว่าเราเราเราก็ ไม่ไม่ว่ากันเข้าใจได้อืมนั่นแหละไปเปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่น เฮ้ย อะไรคะ ขายของต่อดีกว่าถ้างั้น ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วขายของต่อดีกว่า
และแน่นอนว่าจากประเด็นดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำเอาโลกโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงพฤติกรรมของทั้งคู่จนติด แฮชแท็ก มารีเบิร์นเนอร์ ติดเทรนด์ Twitter หรือว่า X ทันที และเมื่อเข้าไปส่องในแท็กดังกล่าว นอกจากจะมีคนพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว บางส่วนก็ยังมีการหยิบยกเรื่องราวความสัมพันธ์ของมารีเบิร์นเนอร์กับบอสมาพูดถึง และก็มีการไล่ไทม์ไลน์ช่วงที่ทั้งคู่เนี่ยคบกันด้วยนะครับบางก็วิจารณ์เรื่องของว่ามารีเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันกับนักแสดงสาวอย่างเชอรีนอดีตภรรยาของบอสอัศกรนะครับแต่ทำไมถึงมาคบกับบอสซึ่งเป็นสามีเก่าของเพื่อนนอกจากนี้เนี่ยมารีเองก็ยังเคยพูดถึงเรื่องราวความรักที่ผ่านมาในรายการว่ามาดี with Lily and Marie นั่นเองครับทางช่อง YouTube Channel มารีเบิร์นเนอร์โดยมารีเนี่ยได้มีการพูดเอาไว้นะครับบอกว่ารู้สึกว่าการที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเนี่ยสำหรับเรามันยากอยู่แล้วเราว่าเรารับไม่ได้อยู่แล้วถ้าเพื่อนเราไปเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเราอะถ้าทำแบบนั้นมึงก็เลือกแล้วว่ามึงเลือกตัดกูนะครับแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่ามารีนั้นกลับมาคบกับบอสนะครับซึ่งเป็นแฟนเก่าของเชอรีนเพื่อนของมารีนั่นเองครับในขณะที่บอสเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้งประเด็นร้อนเรื่องของข่าวเลิกกับเชอรีนซึ่งในตอนนั้นเชอรีนเองก็เผยว่าถูกอดีตสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ตามข่มขู่คุกคามตลอดอีกทั้งบอสที่เป็นแฟนปัจจุบันของมารีเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับพีทกาชัยแฟนเก่าของมารีเช่นเดียวกันแต่สุดท้ายบอสก็มาคบกับมารีแฟนเก่าเพื่อนด้วยกันอีกนะครับซึ่งเรื่องนี้หลายคนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์และก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยแหละครับคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าเข้าใจว่าไทม์ไลน์แต่ไม่เข้าใจว่าจะเอาผัวเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทผู้ชายมีเยอะมากเลือกดิเลือกนะครับแล้วบางคนบอกว่าเดี๋ยวคุณพุทธขึ้นผังให้ดูนะคะบางคนบอกว่าวนให้เป็นวงกลมเลยนะส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าเสียดายหน้าตาดีแต่นิสัยเสียจริงวงการนี้แล้วก็เบ้ปากนั่นเองครับแล้วบางคนเนี่ยก็บอกว่าไม่น่าจะกลัวโดนเป่าน่าจะกลัวโดนตรวจฉี่มากกว่านะครับแล้วบางคนก็บอกว่าเชิญรับกรรมต่อไปนอกจากนี้ยังมีคนคอมเมนต์บอกว่าหน้าตาสวยแต่นิสัยนี่คือจุดๆๆแล้วคนนี้ก็บอกว่าถึงกับฉี่แตกเลยนะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกมากมายหลายคอมเมนต์เลยครับคุณผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์ในสิ่งที่หลายคนเนี่ยเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์มารีกันนะครับซึ่งคอมเมนต์นี้บอกว่านักร้องคนนั้นคงคิดในใจพวกที่ตามด่ากูมาหลายปีวันนี้รู้แล้วหรือยังนะครับบางคนก็บอกว่านางเลือกแล้วไงเท่ากับเลือกผู้ชายนอกจากนี้ก็บอกว่าเพื่อนสนิทแหละและคนนี้ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้แรงนะมีข่าวแต่ละข่าวแต่หน้าดูนิ่งๆและนอกจากนี้ก็มีบางคนบอกว่าสาวไทยดีๆมีเยอะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดังแต่ว่าดังแล้วเลวก็มีเยอะพอกันนั่นเองครับส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าเงินมันคงหวานหอมใครๆก็เลือกอยากจะได้นะฮะและก็มีอีกมากมายหลายคอมเมนต์เลยเลยครับคุณผู้ชมหลังจากนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปเลยครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างมารีเบิร์นเนอร์แล้วก็เชอรีนนั้นยังจะสามารถร่วมงานร่วมรายการเหมือนที่ผ่านมาได้หรือไม่ หรือจะหยุดไว้เพียงเท่านี้แล้วเดินทางตามเส้นทางของใครของมัน อันนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องราวของมารีเบิร์นเนอร์ที่เป็นแฟนปัจจุบันของบอส แล้วบอสเนี่ยนะครับก็เป็นอดีตสามีของเชอรีนที่มีลูกด้วยกันนะครับ แล้วซึ่งมารีกับเชอรีนเนี่ยก็เห็นว่าสนิทสนมกันมีการทำรายการด้วยกันแต่วันนี้มารีเบิร์นเนอร์เองออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้สนิทสนมกับคนที่ถูกกล่าวถึง ก็คาดว่าน่าจะเป็นเชอรีนนั่นเองครับอ่ะเรื่องนี้ก็ประมาณนี้รอติดตามกันครับว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถร่วมงานกันได้หรือไม่